สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ Jubjib Siamkoi นะคะ เป็นผู้จัดการฟาร์มปลาวิภาวดีซอยสามนะคะ หรือเรียกเต็มๆว่าสยามโค่ยวิภาวดีซอยสามนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากเลี้ยงปลานะคะ จิ๊บแนะนำนะคะที่ฟาร์มจิ๊บนะคะ เป็นปลาคาร์ฟนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ทั้งหมดทั้งฟาร์มนะคะ และนอกจากปลาคาร์ฟเราก็มีปลาทองด้วย ถ้าสอบถามเรื่องเส้นทางนะคะ จิ๊บแนะนำนะคะ ให้ปักหมุดมาที่สยามโค่ยวิภาวดีซอยสามนะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจมาไม่ถูกนะคะ สามารถติดต่อจิ๊บและพี่ต้นได้นะคะวันนี้นะคะจิ๊บจะพามาดูที่ฟาร์มนะคะ ว่าฟาร์มเรานะคะ มีอะไรบ้างและยังไงบ้างนะคะ ที่ฟาร์มนะคะเอ่อมีเนื้อที่ประมาณสี่ไร่นะคะ ค่ะ นอกจากฟาร์มเรานะคะเดินทางสะดวกสบายแล้วนะคะ ที่ฟาร์มเรานะคะก็จะมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ อย่างสะพานแดงนะคะ แล้วก็เป็นรูปเอ่อเรือนของญี่ปุ่นนะคะ มีน้ำตกนะคะ แล้วก็มีปลาไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ที่ฟาร์มเรานะคะเป็นปลานำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เรามีราคาปลาพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าบ่อใหม่ท่านไหนสนใจนะคะ อยากเลี้ยงปลาแนะนำมาที่สยามโค่ยวิภาวดีซอยสามนะคะ เรายินดีแนะนำนะคะ นอกจากปลาแล้วเราก็ยังมีอาหารปลายาปลานะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ เรา ยินดีต้อนรับนะคะ นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมฟาร์มนะคะ ว่าของเรามีอะไรบ้างนะคะ จะมีปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็ปลาทองนะคะ ท่านไหนนะคะ อยากเลี้ยงนะคะ มีโปรดีๆ ราคาพิเศษมากมายที่ท่านจับต้องได้แน่นอนนะคะ มือใหม่มือเก่านะคะ ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งค่ะ เรามีการแนะนำวิธีการเลี้ยงปลาให้อาหารปลาต่างๆนะคะ ค่ะ นอกจากปลาเล็กที่เราพูดถึงกันนะคะ ที่ฟาร์มสยามโค่ยวิภาวดีซอยสามนะคะ ก็ยังมีปลาใหญ่ให้ท่านได้ดูได้ชมนะคะ ท่านไหนนะคะ มีบ่อพร้อมๆนะคะ โอ้โห สามารถเลือกไปแล้วเอาไปที่บ้านได้เลย วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ จิ๊บพามาดูก่อน ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ แวะมาได้ทุกวันเลยค่ะ รับรองเยี่ยมเลย มาค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูปลาอีกไซส์หนึ่งนะคะ ซึ่งไซส์เนี่ยประมาณ สี่สิบ เซนขึ้นไปนะคะ ลองมาดูกันว่าจะเป็นแบบไงนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาชุดนี้นะคะสวยมากนะคะ มีปากแดงนะคะ เขาเรียกว่าคุชิเบนินะคะ คือปลาทาลิปสติกนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนนี้โอ้โหอุ้ยแดงคมมาก คมมาก คมมาก นะคะ สวยมากท่านไหนสนใจนะคะ แวะมาเลยค่ะ รับรองถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วพบกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจะทำอะไรนะคะที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ